สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mrs. Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาทำอาหารค่ะ ก็ จะเป็นอาหารอะไรนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะทำ this นะ เนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่กิ๊กจะทำนะคะ ก็เป็น fish pie นะคะ ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ กิ๊กก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานะคะ กิ๊กคือไปเดินซูเปอร์นะคะ แล้วเห็นตัวนี้มานะคะ กิ๊กก็จะนำมาอบ นะคะ ก็จะกิน2คนนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารที่ ง่ายๆเลยนะคะ ที่ จะเป็นมื้อค่ำที่เรากินกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กิ๊กก็จะเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ กิ๊กก็จะดูว่ามัน ก็เราต้อง อบ 30 นาทีนะคะ ด้วยไฟ 170 ก็จะ ถอดอันนี้ออกนะคะ ถอดพลาสติกออกนะคะ กิ๊กก็จะอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ จะเอาอันนี้เข้าไปนะคะ ก็เอาอันนี้ใส่ไปเลย170อันนี้นะคะ ประมาณ 170 ก็จะไป 30 นาที กดตรงนี้ เนี่ยค่ะ อาหารก็อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็รอจน 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาดูกันนะคะว่า มันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ หม้ออบลมร้อนของกิ๊กนะคะกิ๊กเพิ่งล้างมันไปนะคะ ข้างในมันก็จะมีไอสักหน่อยนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องรอให้มันร้อนก่อนนะคะ หม้ออบลมร้อนนี่คือมันดีมากเลยนะคะ มันเร็วทันใจมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารรูปร่าง กิ๊กมาอยู่ที่นี่นะคะ เริ่มทานเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็เลยต้อง อาหารไทยก็ทำบ้างนะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กินอาหารของที่นี่นะคะ ทำไมกิ๊กถึงไม่ใช้เตาอบนะคะ เพราะว่าเตาอบมันรอนานมากเลยนะคะ กิ๊กก็ไม่ค่อยจะใช้นะคะ อันนี้คือดีที่สุดค่ะ หม้ออบลมร้อนเนี่ยนะ ค่ะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ กิ๊กก็จะมาเล่าถึงเรื่อง ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้นะคะ มันก็จะเป็น กลางวันมันจะน้อยกว่ากลางคืนนะคะ ทีนี้ช่วงตอนประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ที่นี่ก็จะมืดแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนกลางคืนเยอะนะคะแล้วช่วงกลางวันตะวันก็จะขึ้นประมาณ6 โมงหรือ7 โมงอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงตอน กลางวันของประเทศอังกฤษนะคะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็พอ 3 โมง 3 โมงครึ่งก็มืดสลัวแล้วนะคะ ก็ทีนี้กิ๊กก็ไม่ค่อยมีเวลาในช่วงกลางวันมากนะคะ กิ๊กก็เลยไปซื้ออาหารพวกนี้มาไว้นะคะ <laughs> มันง่ายมาก มันง่ายมากนะคะ แล้วก็มันง่ายสำหรับกิ๊กด้วยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกิ๊กอยู่ที่นี่นะเบื่อไหมไม่ได้ทำอะไรนะคะ ช่วงล็อกดาวน์นะคะ ก็ถามว่าเบื่อไหมกิ๊กก็เบื่อนะคะ เบื่อด้วยแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ คือทำอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วมันก็เบื่ออยู่ดีนะคะ ก็มันหนาวด้วยนะคะ อากาศมันหนาวด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วทีนี้กิ๊ก เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะต้องติดโทรศัพท์นะคะ กิ๊กเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ติดโทรศัพท์ ก็กิ๊กได้ ติดตามเพจเพจหนึ่งนะคะ ค่ะก็เพจนี้นะคะเป็นเพจเกี่ยวกับจิตวิทยาออนไลน์ by ครูยุ้ยสุภาพรนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่สนุกมากเลยนะคะครูยุ้ยเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็สอน หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็สอนออนไลน์หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เพจนี้ก็เป็นเพจเกี่ยวกับการแบ่งปัน ความรู้สาระดีๆนะคะ แล้วก็ ให้ ที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ ก็กิ๊กก็ติดตาม เพจนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จากที่แบบกิ๊ก เครียดเครียดนะคะ ก็ กลายเป็นหายเครียดเลยนะคะ กลายเป็นเรื่องตลกกลายเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ ทุกคนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กิ๊กฝากเพจนี้ด้วยนะคะ จิตวิทยาออนไลน์ by ครูยุ้ยสุภาพรนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ไปรับชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้อาหารของกิ๊กนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ไปดูหน้าตาเลยค่ะ เนี่ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ fish pei โอ้ look at that. มันดูดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะแบ่งให้แฟนนะคะ
And I said to him,
ก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ
somebody there tomorrow anyway. That's what I said. No, then he's on off at
โอ้ทุกคนได้ยินไหมคะเสียง
But luckily he ain't there.
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
No, because that's what I said to him, if I do, they know that I do
อืม อืม อร่อย
Yeah, they know, and everybody knows that I'm the... Well, then I'm not dying, so... Yeah.
อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ คือสำหรับ คนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ซื้ออาหารที่แบบ
So really,
สำเร็จรูปมาไว้นะ คะก็
it's like that, you've got to let people have
ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะอาหารของกิ๊กก็ได้มาแล้วนะคะ ก็เป็น fish pei นะคะ ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปของที่นี่นะคะ อาหารแช่แข็งนะคะ
I know. Yeah.
ก็ มันก็จะมีรสชาติของปลานะคะ ปลาที่นี่เขาจะ เอา ปลา
Oh, yeah.
3อย่างนะคะ มารวมกันนะคะ ก็จะมีปลาแซลมอน แล้วก็ปลา คิดว่าเป็นปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็อีกปลาหนึ่งก็น่าจะเป็น ส โมก
Oh, yeah.
ลมควันปลาอะไรสักอย่างหนึ่งลมควันนะคะ แต่กิ๊กก็ไม่ได้อ่านแน่ชัดนะคะ มีกุ้งด้วยค่ะทุกคน อร่อยอะค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
No, that's it. Anyway, yeah. Fucking shit's like that though, Jane. What can you do?
อร่อยดีค่ะ
It's the way people are though, Jane. Anyway, woman put on Facebook, anybody got any storage for me for to put a settee and a chair in? Right? So I said, how big's the settee? She said, it's an L-shaped, it's big, but it takes an L-shaped one, but it rests down. So I said, oh, you could probably go in there,
อันนี้เป็นปลานะคะ
right? So I said, yeah, what do you want to pay? Then Then she said, "Oh, thanks, oh, that's kind of you, and this and that, blah, blah, blah." Then when I've said how much you want to pay, she's fucking ignored me and put it back on again.
รสชาติดีมากเลยค่ะทุกคน ก็
Must do, yeah.
เสียงดังนิดนึงนะคะ แฟนกิ๊ก
Hmm.
คุยโทรศัพท์ค่ะ แกกินเมื่อไหร่อะแก
Yeah. She said, "Oh, I don't want to pay,
คุยทุกทีนะคะ กิ๊กก็
I'll pay, but I don't want to pay a lot."
งง เหมือนกันนะคะ ว่าแกจะคุย อะไร
She goes, "Oh, yeah.
พอเริ่มทำอาหารนะเริ่มคุยแล้วนะคะ
Better than no, innit?"
เบื่อ <laughs> อร่อย
So then she didn't send her. And I said things like, "Oh, you can put it up there for 20." I said, "Oh, how much for?" She says, "Oh,
กุ้งนะ คะ
Christmas is coming." So you put it up there for 20 quid then.
กุ้งที่นี่ก็ตัวเล็กมากเลยนะคะ
She's put it back on again. Then somebody's put, "Oh, you can get these things in Duxford for these wooden crates for £5 each for a week."
อันนี้ ก็เป็นปลาแซลมอนนะคะ
Yeah, but it wouldn't really be one, she'd need two.
จริงๆนะคะหน้าตา เลย อาหารนะคะ มันจะออกเป็นแบบ
And she said, "Oh, thanks
มีครีมมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ
like."
เหมือน แบบจะออกเลี่ยนๆนะคะ
So she's going to come
แต่ว่ามันอร่อย
up. She's going to need two.
อร่อยมากเลยค่ะ
So, yeah, so it's fiver a week. But she's going to need two, so that's a tenner. And so it's going to cost her 40 quid that way. And it's in a warehouse instead of being in an house. So she's ignored me for that. So what's people want? Thought I was going to do it for no
อร่อยมากเลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ มันอร่อยมาก มันอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ได้เวอร์นะคะ อร่อยจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ
Oh, yeah.
คลิปนี้กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กิ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กได้มีคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ